สวัสดีค่ะพี่ๆและน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาสอนเติม Robux แบบปี สองพันยี่สิบห้า กันค่ะยูฮูมาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้ซื้อบัตรมานะคะ แล้วก็ขูดรหัสหลังบัตรเลยนะคะ ค่อยๆขูดนะคะ ไม่งั้นหมายเลขจะหายนะคะ หลังขูดเสร็จก็จะได้แบบนี้นะคะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท roblox slash redeem นะคะ เดี๋ยวหนูจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ถึงขั้นตอนนี้ให้เรากรอกรหัส Roblox และ password ส่วนตัวของเราได้เลยนะคะ แล้วกดลงชื่อเข้าใช้นะคะกรอกรหัสบัตรไม่ต้องใส่ขีดนะคะ กด redeem ต่อเลยนะคะ เราก็จะได้ไอเทมพิเศษประจำเดือนนะคะ กดที่ back to redeem นะคะ กดไปที่ get Robux นะคะ กดไปที่ buy ต่อนะคะ กดไปที่ convert to Robux นะคะ แล้วกดไปที่กระเป๋านะคะ กดแลกรหัสตรงนี้นะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยเช็คดูยอดเงินแล้ว log out ออกได้เลยนะคะ เข้าแอป Roblox แล้วเล่นให้สนุกนะคะ ยูฮู